ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก สองร้อยยี่สิบสาม ตรัสเล่าเรื่องพระเจ้าปเสนทิโกศลปฏิบัติต่อพระองค์ ดูก่อนผู้สืบวงศ์แห่งวาสิฏฐะและภารทวาชะทั้งหลาย พระเจ้าปเสนทิโกศลย่อมทรงทราบว่า พระอนุตตรสมณโคดมออกบวชแล้วจากศากยบุตรสกุล ดูก่อนผู้สืบวงศ์แห่งวาสิฏฐะและภารทวาชะทั้งหลาย ก็แต่ว่ากษัตริย์ศากยะทั้งหลาย ย่อมเดินหลังถัดจากพระเจ้าปเสนทิโกศล ย่อมกระทำความเคารพกราบไหว้ การลุกขึ้นต้อนรับย่อมทำอัญชลีกรรม สามีจิกรรม ในพระเจ้าปเสนทิโกศล กษัตริย์ศากยะย่อมกระทำความเคารพกราบไหว้เป็นต้นอันใดในพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลย่อมทรงทำความเคารพกราบไหว้เป็นต้นนั้น ในตถาคตมิใช่เพราะทรงคิดว่าพระสมณโคดมเป็นผู้มีชาติดี เรามีชาติเลว พระสมณโคดมเป็นผู้มีกำลัง เราเป็นผู้ทุลพล พระสมณโคดมเป็นผู้น่าพอใจ เราเป็นผู้มีผิวพรรณทราม พระสมณโคดมเป็นผู้มีศักดินาใหญ่ เราเป็นผู้มีศักดินาน้อย ดังนั้นแล ที่แท้ทรงสักการะธรรม เคารพธรรม นับถือธรรม บูชาธรรม นอบน้อมธรรมต่างหาก พระเจ้าปเสนทิโกศล ย่อมทรงทำความเคารพ กราบไหว้ การลุกขึ้นต้อนรับ ย่อมทรงทำอัญชลีกรรม สามีจิกรรม ในตถาคตอย่างนี้ ดูก่อนผู้สืบวงศ์แห่งวาสิฏฐะและภารทวาชะทั้งหลาย โดยปริยายนี้แล ท่านทั้งหลายพึงทราบประการที่ธรรมเป็นของประเสริฐสุด ในหมู่ชนทั้งในปัจจุบันและอนาคต